สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ประภา289นะคะหรือประภาผ้าไหมสุรินทร์นะคะ มาพบกับทุกท่านอีกแล้วค่ะ วันนี้เป็นผ้าไหม3ตะโกนะคะ สนใจผ้าไหมแอดไลน์วันนี้ทักทายคุยกันได้นะคะจองผ้าไหมสวยๆก่อนใครค่ะวันนี้ชมผ้าไหมผืนแรกนะคะเป็นผ้า3ตะโก โทนฟ้าอมเขียวนะคะฟ้าออกเขียวๆเชิงล่างเชิงเดี่ยวค่ะผ้าเชิงล่างเชิงเดี่ยว ด้านบนเป็นแบบนี้นะคะ เชิงล่างค่ะแบบนี้ เป็นผ้าสามตะโกนะคะโทนฟ้าอมเขียวนะคะออกเขียวๆสนใจทักมาค่ะราคาเบาๆ 2,000 บาทค่ะ ผืนละ 2,000 บาทค่ะ ราคานี้คือเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ถ้าท่านใดไม่ต้องการอาบน้ำยานะคะเดี๋ยวเราจะลดค่าอาบน้ำยาให้นะคะ ผืนต่อไปค่ะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะโทนฟ้าอีกผืนฟ้า อมเขียวอีกผืนนะคะ ทอด้วยไหมบ้านค่ะผืนนี้ทอด้วยไหมบ้านนะคะ เนื้อหนาๆไหมบ้านคือไหมเปลือกเลยค่ะผืนนี้ไหมบ้านนะคะเป็นไหมเปลือกด้วยค่ะ ไหมเปลือกแบบเม็ดๆนะคะมองเห็นชัด เด่นชัดเลยนะคะตุ่มๆมีนะคะ ไหมเปลือกนะคะเส้นใหญ่ๆนะคะ เนื้อหนาค่ะ เป็นผ้าสามตะโกนะคะเชิงล่างเชิงเดียวแบบนี้ เป็น ทอด้วยไหมบ้านนะคะเป็นไหมเปลือกผืนนี้ไหมเปลือกนะคะ ท่านใดที่ชอบไหมบ้าน นะคะ ราคาเบาๆค่ะผืนละ 2,000 บาทค่ะ ผืนละ 2,000 บาทเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนนี้เป็นไหมเปลือกนะคะ เนื้อไหมเปลือกนะคะ ผืนต่อไปค่ะเป็น3ตะโกนะคะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวค่ะลายแบบนี้ใหญ่ๆหน่อยนะคะสีแดงๆเลยนะคะ เชิงล่างนะคะ ผืนนี้ถือว่าสวย อีกแบบ ผืนนี้นะคะชายบนจะเป็นแบบนี้นิดๆนะคะแค่นั้นเองนะคะตรงนี้ เนื้อผ้าภาพรวมสวยค่ะ แดงเหลืองเด่นชัดเลยนะคะผืนนี้ สนใจทักมาค่ะราคาเบาๆผืนละ 2,000 บาทค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ สนใจทักมาค่ะ พื้นต่อไปค่ะ ลายร้อยดาวนะคะเป็นผ้า3ตะกอนะคะผืนนี้ทอด้วยไหมบ้านผืนนี้ไหมบ้านที่ไม่ใช่ไหมเปลือกนะคะเป็นไหมบ้านเนื้อธรรมดานะคะ อันนี้เนื้อไหมบ้านธรรมดาค่ะ เชิงล่างค่ะ เป็นผ้าสามตะโกนะคะ เนื้อไหมบ้านนะคะผืนนี้ สนใจทักมาค่ะ ราคาเบาๆค่ะ 2,100 บาทค่ะ ผืนละ 2,100 บาท เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนนี้เนื้อนิ่มสวยค่ะ เนื้อไหมบ้านธรรมดานะคะ มีตุ่มบ้างนิดหน่อย ผืนต่อไปค่ะ ผืนนี้โฮลนะคะ ผ้าโฮลค่ะ โฮลสามตะโกค่ะ สามตะโกแบบนี้นะคะ โฮลสามตะกอนะคะ สนใจทักมาค่ะ 2,400 บาทค่ะ ผืนนี้ 2,400 บาทนะคะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าสามตะโกนะคะ ผืนนี้ลายเหล็กเต่านะคะ แบบนี้ สามตะโกทอสอดไหมควบหางกระรอกค่ะ แบบนี้นะคะ เป็นผ้าเชิงบนล่างค่ะ ผืนนี้อาบน้ำยาแล้ว เป็นผ้าสามตะโกทอสอดไหมควบหางกระรอกนะคะ ผืนนี้เนื้อนิ่มค่ะ ผืนนี้อาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วค่ะ สนใจทักมา 2,400 บาทค่ะ ผืนนี้นะคะ 2,400 บาท ผืนนี้อาบน้ำยาแล้วเย็บริมแล้วรอส่งอย่างเดียวค่ะ รอส่งนะคะ ผ้าอาบน้ำยาแล้วจะพับยากนะคะ จะลื่น นิ่มลื่นนะคะ พับยากนิดหนึ่ง ผืนต่อไปค่ะ ผ้าสามตะกอนะคะ เป็นผ้าสามตะกอทอไหมคั่นค่ะ ทอคั่นนะคะ นี่ค่ะนกยูงสีม่วงนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เป็นผ้าสามตะโกนะคะ สนใจทักมาค่ะ 2,400 บาทค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผ้าพับสามจะพับยากนิดหนึ่งนะคะ พับสามทบ จะเป็นการพับเพื่อเก็บกับไม้แขวนนะคะ วันนี้นะคะนำผ้าไหมสามตะกอสวยๆมาให้ทุกท่านได้เลือกรับไปไว้ใช้ไปเก็บสะสมนะคะ สนใจแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ